ตรวจดวงรายสัปดาห์กับโหราติดลมกับผมกิตประกรณ์พรหมยานนะครับมาตรวจดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับว่าอิทธิพลของราหูจะส่งผลในดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์อย่างไรบ้างท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ ราหูส่งผลดีหรือส่งผลเสียให้กับคุณครับ ออกมาเป็นพญายมราชต้องบอกครับว่าสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะตัวคุณเองหรือคนที่คุณรักนะครับแนะนำให้คุณหาโอกาสไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำบุญลงศพปล่อยสัตว์ปล่อยชีวิตไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรต่างๆนานานะครับบอกครับว่าไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะครับทุกอย่างมีทางออกและก็ดวงของคุณจะติดลมแน่นอนนะครับมาดูครับไพ่ใบแรกสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ในสัปดาห์นี้ครับว่าการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณครับออกมาเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณส่งผลให้การเงินของคุณนะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองความรักหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องครับถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับการรอเงินจะต้องไปกู้เงินนะครับคุณเตรียมรอรับฟังข่าวดีได้เลยและที่สำคัญนะครับคุณจะมีโอกาสได้เดินทางในเร็วๆนี้ครับไพ่ต่อมาครับไพ่การงานไพ่การงานของคุณเองครับออกมาเป็นอะไรบ้างดูนะครับ การงานได้ไพ่ท้าววิรุณปักโขคือไพ่ที่จะต้องปวดหัวหรือเป็นไพ่ของความคิดนะครับถ้าเกิดว่าคนวันเสาร์ไพ่ประจำของท้าววิรุณปักโขคือไพ่มะเสงมะเสงเนี่ยส่งผลให้การงานถ้าเกิดใครทำงานอยู่นะครับงานของคุณจะค่อนข้างยุ่งยากยุ่งเหยิงหยุมหยิมปวดหัวระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากๆเพราะว่ามันจะมีการที่ทำงานแล้ว คุณถูกเอารัดเอาเปรียบหรือผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเขาเรียกว่าทำงานแล้วเขาเรียกปิดทองหลังพระแต่ให้คุณอดทนอดกลั้นให้ดีๆวิธีทางออกทางตั้งรับครับคุณทำบุญด้วยแสงสว่างไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟที่วัดก็ได้หรือตามตู้บริจาคต่างๆสละทรัพย์ไปไม่ต้องเครียดอะไรไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับมีทางออกอยู่แล้วและก็ที่สำคัญทำแล้วดวงคุณติดลมนะครับความรักบ้างมาดูครับว่าไพ่ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไร โอ้โห คุณได้ไพ่กามเทพครับไพ่กามเทพส่งผลให้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับช่วงนี้ครับคุณจะได้รับความรักจากคนที่คุณรักอยู่แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีความรักครับรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้แต่ไพ่กามเทพครับใครตั้งอกตั้งใจคาดหวังว่าคนตอนนี้ที่คุณคบอยู่เนี่ยจะได้แต่งงานไหมคุณได้แต่งงานแน่นอนและที่สำคัญคนคนนี้คือคู่ที่ใช่ถูกใจใช่เลยติดลม เช็คดวงกันไปแล้วนะครับนี่คือดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ครับดวงชะตาเป็นสิ่งที่เราตั้งรับแก้ไขได้อย่ารอฟ้ารอฝนครับลงมือทำทันทีนะครับดวงร้ายกลายเป็นดีนะครับดวงที่ไม่เคยดีก็จะกลายเป็นดีมากยิ่งยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับเมื่อดวงดีแล้วสุขภาพของคุณต้องดีด้วยนะครับเปลี่ยนไซส์คุณได้ภายในเจ็ดวันกับผลิตภัณฑ์ไซส์ S ของคุณเชียร์ที่กำพรนะครับเป็นเจ้าของเองและก็ใช้ได้ดีมากกล้าบอกต่อเพราะเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ปลอดภัยด้วยสารสกัดราสเบอร์รี่คีสโตนช่วยเผาผลาญไขมันได้ในระดับที่สูงมากป้องกันไม่ให้มีการสะสมของไขมันและสารสกัดจากมะม่วงแอฟริกันเพิ่มการเผาผลาญอาหารลดผลกระทบจากการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันในร่างกายที่สำคัญนะครับไขมันต่างๆนานาของคุณเนี่ยโอ้ยเมื่อทานตรงนี้ไปแล้วครับหายจริงๆลดจริงๆโดยฝากกันไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ไซส์เอสนะครับและการโหราติดลมครับฝากกดติดตามและก็รับชมกันด้วยนะครับทางช็อปติดลม YouTube Channel ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับไปกดติดตามกันก่อนเดี๋ยวคุณจะตกข่าวจะไม่ติดลมกับเขากดซะเลยตรงนี้ครับกดเลย